สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุขทุกคน สำหรับคลิปนี้ว่าเวียกันจะพาครอบครัวไปเอาหน่อไม้น้ำน้องสาวเด้อพี่น้องสั่งน้องสาวไว้ ซื้อหน่อไม้ซอยน้องสาวเป็นถุงปุ๋ยพี่น้อง เพื่อไว้สิส่งไปฟังเล่าวเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าฟังเล่าวสิมารับเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง อืมคุณแม่ครับ
ฟังเปล่า สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ้ยน้ำหูน้ำตาเพียงกระดกกระเดียแม่ไปหาผ้าเช็ดขี้มูกก่อน
ครับครับครับ อันไหนน้ำเมียวันพี่น้องเลยมีหยังดอกเพิ่นน่ะ พอดีเอ็นสาวมนเพิ่นสั่งหน่อไม้ไว้เพิ่นยีฝากให้น้องอ้นพี่น้อง ที่แรกว่าสิฝากไปบัดนี้เอ็น ก็เลยว่าให้น้องอ้นมาเอาเลยเพิ่นก็เลยสิขามมาเอา เพิ่นสิขามมาเอาหน่อไม้แล้วเพิ่นก็สิเมียพี่น้อง อ่าบ่ได้นอนน้ำหลานดอกเพราะว่าเพิ่นก็ทางคุณกับพาหลานเนาะคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยขามมาเอาหน่อไม้แล้วเพิ่นก็สิกลับพี่น้อง ส่วนบ่าวคอแซ่บคือเก่าว่าสิมาหาโทรไปมิตรีอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานโทรมาบอกอ้ายว่าผมจะเดินทางยามมื้อเช้าได้อ้ายว่าซั่นว่าออกจากกรุงเทพมา เพิ่นสิมาพักใจเพิ่นเป็นนี่ยัง อ่าเลี้ยงชีวิตมรสุมของเพิ่นเดี๋ยวให้เพิ่นบอกให้ฟังเนาะพี่น้องเพราะว่าผู้ใดเป็น เอฟ ซี บ่าวข้อก็สิรู้จักเนาะว่า บ่าวข้อเป็นผู้ใดเป็นจังไดเนาะคันเป็น เอฟ ซี เพิ่นก็สิรู้จักเนาะเคยติดตามบ่าวเพชรมาแล้วเพิ่นก็สิถามว่าเป็นนั่นเป็นซี่แล้วจังถามเจ้าโตเลยเด้อพี่น้องว่าจังไดยังจะได้ซักซี่ฮีโร่มาอยู่น้ำอ้ายมาเล่นน้ำอ้ายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเวทโทรไปมิตรีอยู่คันได้รับสายอยู่เพิ่นว่ามันจะเดินทางยามมื้อเช้ามื้อนี้กาว่าฮอดมุกดาหารยามมื้อแลงว่าเพิ่นว่าโทรไปมิตรีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้สิพาไปเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้องไปเอาหน่อไม้น้ำน้องมุกคนงามเฮานี่ล่ะ ไปแม่เฮา
มาพี่น้องออกจากเฮือนแล้วสิฮอนเฮือนหนองหมุกแล้วพี่น้อง ถนนหนทางท้องฟ้าแจ่มใสนะคะวันนี้ เออ หน่อไม้เต็มกระสอบพี่น้องจ๋าสอบละสามร้อยก็ต้องไปหาให้มันเมื่อยบาดเออ
<laughs> ช่วงนี้ก็ยังมีอยู่เลยหน่อไม้เนาะแม่เนาะ
มีได้อยู่ค่ะแหนงมัน เขาบ่ฮู้จักอันนี้อันนี้เพิ่นไปเอาแบบอยู่ภูเลยพี่น้องค่ะ
อืม
แบบเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นพี่น้อง
เจ้าถิ่นเพิ่นได้วันเฮ็ดได้ได้ยินน้องเว้า
เออเพิ่นไปหาเห็ดเนี่ย
มาเฮ็ดกันก่อนแล้วพี่น้อง
กาแฟบ้านพ่ออีกร้อยเมตร อ่ะพี่น้อง
แล้ว
ใครมักบรรยากาศ อย่าลืมอันชื่ออย่างนี้ เตาถ่านบ่ อืมซื้อเตาถ่านน้ำเด้อเตาถ่านถ้าไม่มี อ่า ฮัลโหล มาแล้วเด้มาแล้วเด้มาเอาหน่อไม้ เร็วสิ พ่อพ่อนี่หน่อไม้อยู่นี่ บ่ บ่ได้บ่สบายอยู่ยังบ่ทันเศร้า มันน่าหน่อยยังบ่ทันเศร้าคักไปบ่ได้ดอก อืมพี่น้อง เบิ่ง หน่อไม้ไหลสดๆก็ต้องไปหาให้เช้ามืดเลย อ่าที่เถอะ กระสอบหนึ่ง อืม ขี้มูกยังย่อยอยู่ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เศร้าขาด
ไปปะ
พูละวันจันทร์พูละ
เออว่าไปอยู่นะ
อืม
แล้ว
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อืมใช่น่ะ เอาพ่อ น้ำ
มือนี้มือนี้ใส่สีเขียว
สีเขียว
เหนียวซับ เขาจะรับทรัพย์วันนี้
รับทรัพย์เออ เออเออเออโอ้โอ้
โอ้
โอ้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  โอ้โอ้
คิดถึงจังเลยเอาก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อย
โอ้ยตัว เป็นอะไรสายพายไปเบิ่งเตาถ่านนะ
ไปบอกเขาหน่อยนะไปบ้างปะ
นักบ่ มาหน่อไม้ มาแตาไซนี่
ส่งน้ำ
ส่งน้ำ
เออหนูสูงเหรอเนาะ
เออ
เต้นโซ่เต้นโซ่
เออสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังไงคะ
อ่ะดึงกันนะกางเกงนะโซ่สะดืออยู่ อ่า
เอา
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วแต่อยากเรียน สวัสดีค่ะแล้ว
เต้นเต้นเต้น
อืม
แดดร้อนไหมล่ะ
พี่น้องมาเบิ่งเตาถ่านกัน ที่บ้านเตามันพัง ฝนมันตก พี่น้อง มีเบิดเครื่องจักสานเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องจักสานค่ะ มีทุกอย่าง
นู่น
อ่า
ใหญ่ไปไหม
เอาเตาหน่อยอันหนึ่งเด้อ เอาไปกินหมูกระทะ
มุกกระทะนะ นี่ลูกนี่จะคือ
เออ
กระทะใหญ่ไหม
ทาเล็ก
รุ่นนี้
อันจักบาทค่ะนี่
ใบละร้อย
ใบละร้อยบ่ อันอันนี้เด้
ร้อยห้าสิบเอ้ยสามร้อยห้าสิบ
ฟ้ามันใหญ่โพดบ่นักให้หึ่งน่ะนี่ เอาตัวร้อยแปดสิบบ่ดีกว่าบ่
ได้เบิร์ด แล้วแต่มัก
เนาะ
แล้วแต่ผู้มักคือว่าเลยเจะของบ่ได้เฮ็ดอีหยังหลายเอาตัวน้อยนั่นล่ะ
เออเอา
ต้มหน่อไม้ซื่อๆต้มหน่อไม้
แมน เอานี่ก็ได้เอานี่หน่วยหนึ่งค่ะ เอาหน่วยน้อยหน่วยหนึ่ง อัน รถอยู่ไสเนาะบัดนี้
รถอยู่อยู่ไสเนาะบัด
อ้าวพี่น้องออกจากเฮือนหนองงกแล้วก็เข้ามาถึงท่าด่านตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ อืม
ที่เก่าที่เดิม
อืม
ที่ที่เราก่อนจะไปมาหาสู่กันเราต้องผ่านตรงนี้
แม่นค่ะ
อืม
อืม ต้องรอน้องอ้นมาก่อน น้องอ้นกำลังจะข้ามมา เพิ่นกำลังออกรถ รถเพิ่นกำลังสิออกพี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นโทรมา
เอากลับมาท่วมมันพอดี
อืม ข่อยก็แวะเฮ็ดธุลงธุระในปั๊มน้ำหมอกน้ำมันแล้วแล้ว อืมรถเยอะเปล่าอันนี้
เอาไปตามหลังเพิ่นนี่แหละพี่น้องตามก้นกันไป
อืม จอดเรียงก้นกันแล้วเนาะ อืม
จอดตามเพิ่นนี่นะ ตรงนี้ตรงที่มาจอดรถชั่วคราวเนาะ
ใช่
อ่า เอาพี่น้อง ทำการงานสั่ง มาเบียดมายามใดเห็นมันงามกว่าไทยพี่น้องเบิ่งคือเขาล่ะพี่น้อง เอาเป็นจังไดนั่งรอสาวอ้น
กินเบอร์เกอร์เลย แวะ
สาว
อัน
สาวอ้นเพิ่นนั่นโทรหากันเมื่อกี้นี่ว่า รถกำลังสิเคลื่อนตัวออกว่านั่นพี่น้อง
ไส้กรอกเสละกินอีหลากินไส้กรอกไม่กินเบอร์เกอร์ได้นี่
อืม
เบอร์เกอร์อย่างนี้ เบอร์เกอร์อะไร
เบอร์เกอร์ไก่หรือเบอร์เกอร์กุ้ง
ใช่ spicy เผ็ดบ่
สไปซี่นี่เผ็ดจังหน่อย
บ่เคยกินจักเทื่อนะคะ ก็จะกินนี่แหละ อืม
แซ่บบ่
เค็มๆเนาะ
อืม ช่วงนี้มื้อนี้มันเป็นวันหยังคนคือไป ฟังเล่าวหลายแต่พี่น้องเอ้ยรถจอดเรียงกันเต็มหมดทั้งหลังเฮาก็ไม่แล้วแม่นบ่
มันจะวันศุกร์
อ๋อ
พฤหัสบ่ วันศุกร์
อืมเขาเจ้าก็สิไปเที่ยวเพื่อน ลาวมาเที่ยวไทยไทยไปเที่ยวลาวพี่น้องเอ้ยบ้านเมืองกันใกล้ๆกัน
อืม กินอันนี้อิ่มนอนไปอยากของเขาจังเนาะ
เออข้อยก็เด่นท้องไปเด่นจังหน่อย
แซ่บเนาะ
แซ่บ มันมีแห้งท้องไหม
ยังไม่กินข้าวอยู่
อืม
อ่ะ จะไปกินข้าวอยู่เลย
อ่านี่รถโดยสารทางเข้ามาแล้ว อืม
บะมือเขามานี่มาไวเนาะบะมือเขามาถ่าได้เป็นชั่วโมง
เออ แม่น มือเขาสิไปอีดีเขาก็มันนั่นมา
อืม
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 เพิ่นเอาเพิ่นเอาพี่น้องมึงเนาะ
อืม
อืม
กินอืม
กิน ตาสาวอ้น
อืม
อ่า
อ่ะดีใจบ่นะสาวขึ้นรถเลย อ่ะฮานานี่เล่นนะสาวเขาได้ สบายด
สวัสดีจี้า สบายดี
เออนี่ลูกนี่ผัวนะเจ้านี่
สบายดี สบายดีนี้ได้
เออ
ถิ่มไว้อยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ถิ่มส่งพ่อลูกไว้อยู่เพื่อน
เออ โพดโพ
ถิ่มเงินไว้ให้อยู่เพิ่นกินให้เพิ่นซื้อลาบกินกับหลาน
เมืองพี่น้องเพิ่นซื้อแนวมาฝาก
ปะจี้จ้า
ข้าวจี อ่อนๆเนาะข้าวจีนี่เนาะอืมก็แซ่บอยู่ข้าวจีนี่น้อยนี่ อืมมาลาน้อยก็ดีใจแฮง
อันนี้ก็ผักคือกันทะเลบ่ได้เอาเงินน้ำดอก สิ้นก็ได้
สิ้นงวดสิ้นคุ้ยนี่
กินกล้วยจ้า
เออ
กินกล้วยแล้วก็ตับจ้าตับเด็ดน้อยเดียว
อืมก็พอดีแหละแลกกัน
พอดีมันเบิดเลยได้มันวายเลยตลาดวายเลย
อืม
สวยเลยนะ
อืมสวยแล้วเมียงโคนนะเขาตลาดในเมืองสวรรค์ผมบ่ได้เข้าไปได้
น้องเมฆว่าไห้น้ำบ่น้องเมฆ
อืมลบไปลบมาบ่ได้เพิ่น เพิ่นบ่อะนะเพิ่นกินข้าวหลายช่วงนี้บ่ค่อยได้กินนมมานะพี่น้อง
เออ
อ๋อกินข้าว
เออ
กินข้าวอะไร
เทื่อหนึ่งนี่ป้อนเทื่อละเช้าไปคำ
ว่า
อืมกินข้าวกินข้าวแล้วกินน้ำอยู่ท้องบดมือบ่ได้ดูด
ดีแล้วล่ะ
เออมันมันคือผู้ใหญ่เนี่ยเนาะ
นม กลางเว้นเราบ่ปานใดดอกไปดูดนมเท่าแต่กลางคืนเลยดูดนมแบบดูดแบบอันยั่วเพิ่นนอนซื่อๆนะ
กินอิ่มแล้วก็แล้ว เออเออ
นะ
ไอเพชรขี่ไหลโค้งเลยเด้อ เข้าไปทางโค้งก่อนหากินข้าว
เอ้ยเขาเพิ่นสิเลี้ยงหยังข่อยน้อง
เลี้ยงอาหาร ถ้าเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงอาหารแซ่บๆอันซับปิ้งไก่วิเชียรนะเอาไว้กินมื้อหลังก็ได้ดอก
อาหารยังรอแซ่บๆ <laughs> อ้ายเอ้ยก็ซื้อให้
อืม
เปลี่ยนกันได้พี่น้องเด้อทางนี้ซื้อซีนมาให้ทางนี้ซื้อไก่ให้ข่อยกินเด้อ
อืม มันเลยแล้วบ่ทางอันศาลาพักใจเจ้านะพ่อ
เอา แล้วเราก็ลืมเลยบ่นะคนเนี่ย
เด้เด้สีเหลืองข้างหน้านะเออ
เออ
สาระพักใจซะ
ฟ้า
เอาไปแม่
ลงแดดร้อน
ไปอยู่ข้างหน้าแม่ ไปแม่
บ่นั่งกับมานานี่
เอา
ฝนตก เธอก็มา ข้านลูกนะพูดจอดรถก่อนอะไรเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคน
เราติดตามคลิปต่อไปคลิปหน้า
สาวลาวบ่าวอีสานเด้อคลิปหน้านี่เด้อพี่น้องค่ะ
สวัสดีจ้า
คลิปนี้บ่าวเพชรสาวมนลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม
บ๊ายบา ย
<laughs>